เอ่อเดี๋ยวจะสอนวิธีทำ บัญชี Gmail ผูกกับ ตัวเครื่องนะ ก่อนอื่นนะ ไปที่ Setting อ่าเข้าที่ Setting ผิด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  นะ รูปเฟืองที่การตั้งค่าตัวนี้กดเข้าไป แล้วก็ตรวจสอบบัญชี บัญชี Gmail ที่เราผูกเอาไว้ นี่ก็คือบัญชี Google นะ เข้าไป อันนี้ก็คือบัญชีของเราที่เราผูกอยู่สองอัน ถ้าเกิดมีอันนี้แล้วอันไหนอันนึงเนี่ยก็โอเคแล้ว สมมุติถ้าเกิดมีอันเดียว ถ้าเกิดอยากจะเล่นสอง ไอ ดี ก็ เข้ามาที่เพิ่มบัญชี นะ เพิ่มบัญชี แล้วก็เลือกไปที่ Google ตัวนี้ ตัวนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ กดเพิ่มตรงนี้ กดเข้าไปแล้วก็ ตัวเนี้ยกด ใส่อีเมลของเราใส่รหัสผ่าน คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้บัญชีเพิ่มในเครื่องที่มีอยู่ นะ คราวนี้ เช็คที่ตัวเครื่องถ้าเรามีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาที่ ตัวเกมกันเลย เออก่อนอื่น ต้องเช็คก่อนในเครื่องมีตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้ถ้าเกิดมีตัวนี้เนี่ย ก็โอเคเรียบร้อย ถ้าเกิดไม่มีก็ดาวน์โหลดลงมาเลย มันจะเป็นพ่วงกับบัญชี Gmail นะ แล้วต่อมาก็เข้าเกม อันนี้เข้าเกม เห็นไหม เห็นป่ะ เออชัดไหมเนี่ยกดเข้าไปที่ตัวเนี้ยใต้เฟือง กดรูปเฟือง อันเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่มี Facebook ไม่เป็นไร สำคัญที่ตัวนี้ให้กดสีเขียว ถ้าเป็นไปได้หมดสามอันนี้ก็โอเคอ่ะแต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยคือบัญชี Google ถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีการผูก แต่ถ้าเกิดเราจะกลับมาผูก มันจะขึ้นทันที อันนี้เราก็เลือกได้เลย สมมติว่าเนี่ยที่มีสองบัญชีเห็นไหมเรามีสองบัญชี อันนี้เราจะเข้าอีกบัญชีหนึ่ง เรากดตกลง มันก็จะดาวมันก็จะดาวน์โหลดอีกบัญชีหนึ่งให้เรา อันนี้เนี่ย เราเลือกที่จะโหลด ตัวเนี้ย เห็นไหม มันเป็นอีก ไอ ดี นึงแล้วเราใส่เข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไป confirm ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ C O N F I R M เท่านี้แหละ เราจะดาวน์โหลด อีกหนึ่งบัญชีเห็นไหม อีกหนึ่งบ้านละ ตอนนี้ ย้ายกลับ กด disconnect กด connect เปลี่ยนบัญชี กดเข้าตัวหลักของเรา ตกลง กดโหลด กด confirm ตัวใหญ่ เสร็จเรียบร้อย กลับมาตัวเก่าของเรา อันเท่าแขน เรียบร้อย เห็นไหม โอเคนะ